Bid Offer 5 รูปแบบที่ควรจำ bid บาง offer บาง เห็นไหม bid บาง offer บาง อันนี้โชคให้แล้วนะ หุ้นจะอยู่ในช่วง sideway เจ้ามือกำลังแอบสะสมหุ้น ต้องรอดูปัจจัยอื่น หุ้นเล็กโซนล่างอันตราย ถ้าเป็นจุดกลับตัวขาขึ้นดี ถ้ามี volume เข้ามาให้เฝ้า ต้น uptrend กำลังจะปรับกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นอ่ะดี ดังนั้นรูปแบบที่ 1 คือ bid บาง offer บาง ส่วนใหญ่จะอยู่ในคำว่า sideway จำคำนี้ไว้เลยนะ เห็น sideway ปุ๊บนะ ส่วนใหญ่ดูเลยว่า volume bid บาง offer บาง นี่คือข้อแรกนะ ต่อไปรูปแบบที่ 2 bid หนา offer หนา เห็นไหมครับจำนวน volume เห็นไหมครับ ของ bid มันจะหนามากในแต่ละราคา offer แต่ละจำนวน volume ก็จะหนามากแต่ละราคา มีคนสนใจเป็นจำนวนมาก จะมี volume เข้ามาเยอะมาก ส่วนใหญ่จะมีข่าวมารับ เจ้ามือกำลังเริ่มปล่อยของ ทิศทางราคาจะขึ้นหรือลงยังไม่ชัดเจนอยู่ที่กระแสตลาดในขณะนั้น แปลว่ามัน peak เข้าใจไหม เสนอซื้ออย่างเยอะ เสนอขายก็อย่างเยอะ แปลว่าหุ้นกำลังบูมหรืออย่าง peak เข้าใจยัง ดังนั้นไอ้คำว่า bid หนาหนา volume หนาหนามาเจอกันปับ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 เนี้ยตลาดกำลังเล่นเข้าใจไหม คิดไว้แค่นั้นก่อน เจ้ามือก็อาศัยอะไรปล่อยของไปด้วย อันเนี้ยรูปแบบที่ 2 นะ รูปแบบแรกจำไว้เลยนะครับ bid บาง offer บาง รูปแบบที่ 2 ตรงข้าม bid หนา offer หนาโอเคนะครับผมรูปแบบที่ 2จำไว้เลยนะครับ bid หนา offer หนาต่อไปรูปแบบที่ 3 bid บาง offer หนาเห็นไหมครับ volume ของ bid บางแต่ offer หนา เป็นการขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้น เจ้ามือยังเก็บของไม่มากพอ เมื่อของครบจะยก offer ออกยกอันนี้ออก ถ้าเป็นจุดกลับตัวขาขึ้นจะดีมาก ก็คือมันอยู่โซนล่างมันยังไม่ขึ้นเข้าใจไหมครับ เวลาเก็บของได้พอแล้วนะเขาจะเปิดให้หุ้นขึ้น การเปิดให้หุ้นขึ้นยก offer ออก เป็นต้น uptrend จะดี โซนล่างโซนกลางดี โซนบนอันตราย โซนบนกำลังจะรอทุบให้ร่วง นี่คือรูปแบบที่ 3 นะ bid บาง offer หนาแสดงว่ารูปแบบที่ 4 ต้องตรงกันข้าม bid หนา offer บางเห็นไหม bid หนาแปลว่าแรงซื้อเยอะแรงขายน้อย เห็นไหมครับ เป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาร่วงเข้าใจไหมเพราะราคาของ bid จะยกขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อช่องเนี้ย volume ต้องหมดไปจริงไหมครับ ดังนั้นเมื่อ volume มันแน่นขนาดนี้แปลว่ามันไม่หมดอะไรมันจะหมดก่อน แปลว่าไม่ให้ราคาร่วง แต่ต้องการดันให้ราคาขึ้นเห็นไหมเป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาลง แต่เป็นการเปิด offer เพื่อดันราคาขึ้นหรือยกราคาขายให้แพงขึ้นแพงขึ้นเข้าใจไหมเจ้ามือยังปล่อยของไม่หมด จึงสร้างกระแสว่าคนกำลังแห่ซื้อเยอะมากเห็นไหมเสนอซื้อเยอะมาก เม่าจะเข้ามารับของช่วยไล่ราคา เจ้าแอบเติม offer ตลอด ทั้งแค่นี้นะ ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่หมดพระเจ้านะครับ เดี๋ยวก็ตั้งขึ้นมาเดี๋ยวก็ตั้งขึ้นมาให้สังเกตอะไรรู้ไหมเกอร์ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็อะไรรู้ไหมครับ buy ซื้อ sell ขายเข้าใจไหมตัว S sell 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 ยัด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 มาตลอด ดังนั้นไอ้อย่างนี้เราเรียกว่ารินขายเข้าใจยังแล้วเม่าไม่รู้ด้วยแต่เราจะเห็นว่ามันจะกระพริบเป็นสี ม่วงๆถ้ามัน match ปรับปรับปรับใช่ไหมเขาก็จะรินเติมไปเรื่อยๆ สมมุติว่า 200,000 เหลือ 50,000 ก็ขึ้นมา 200,000 เหมือนเดิม ซื้อไปเท่าไหร่ก็รินขายดังนั้นให้รู้เลยว่าถ้าช่องนี้ไม่ลดสักทีไม่ลดนะ แล้วก็มีคนพยายามตรงนี้แน่นๆถ้าตรงนี้ซื้อเท่าไหร่นะปรับมัน match นะครับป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 รับนะจำนวนลดลงมาแต่ก็ไม่หายจำนวนลดลงมาก็ไม่หาย ให้รู้เลยว่าสัญญาณนี้อย่าเข้าเจ้ารินของออกกำลังจะทุบทิ้งแล้วจำไว้เลยนะข้อนี้ เจ้าแอบเติม offer ไม่มีลดเมื่อปล่อยของหมดจะอะไรไหมครับถอน bid ออกถูกถ้าเป็นปลายเทรนอันตรายคือหมายว่าจะจบรอบเข้าใจยังมีโอกาสจบรอบเป็นขาลงสูงแค่ดันอะไรเฮือกสุดท้ายเมื่อกี้รูปแบบที่ 4 แล้วนึกออกไหมครับ bid หนา offer บางคราวนี้ฟังไว้ก่อนนะ ขวาง bid ขวาง offer แต่ปล่อย bid ปล่อย offer ช่อง 2 ช่องเข้าใจไหมไออย่างนี้เราเรียกว่าสร้างกรอบสร้างกรอบตั้งแต่ราคาสมมติอันนี้นะครับ96 97 สตางค์98 สตางค์99 สตางค์1บาท 1 บาท 1 สตางค์แปลว่าให้หุ้นอ่ะมันวิ่งอยู่แค่นี้แต่ขวางไว้ไม่ให้ลงไปต่ำ95 ไม่ให้สูงเกิน102 สตางค์เข้าใจอ่ะไออย่างนี้เราเรียกว่าขวาง bid ขวาง offer ตั้งราคาเราเรียกว่าวางกรอบให้มันอยู่ใน sideway ดังนั้นนะครับเวลาหุ้นนะครับมันวิ่งอยู่ครับมันก็จะเด้งอยู่ในกรอบเนี้ยมันไม่ขึ้นไปกว่านี้มันจะปิดเท่าไหร่ไม่รู้พรุ่งนี้เขามาวางกรอบนี้อีกมันจะขึ้นลงอะไรต่างๆก็อยู่ในกรอบนี้เท่านั้นเองแสดงว่าหุ้นอยู่ใน sideway อย่างนี้นะครับเป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาลงไปกว่านี้เป็นการขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นไปกว่านี้กำหนดให้ราคาวิ่งอยู่ในกรอบเท่านั้นถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าหุ้นมีอะไรมีเจ้ามือเพราะคนที่วางกรอบอย่างนี้ทิ้งไว้ไม่ใช่เมาผิดปกติเจอ bid offer รูปแบบนี้เมื่อไหร่นะครับเจ้ามือกำลังวางกรอบไว้วางกรอบไว้อ่านให้ดีแล้วกันย้อนอดีตของหุ้นตัวนั้นไป3เดือน6เดือนนะว่าการวางกรอบอย่างเงี้ยชอบวางนานแค่ไหนหุ้นทุกตัวนะครับจะมีเจ้าเข้าคุมแล้วหุ้นแต่ละตัวก็เจ้าคนเดิมเจ้าคนเดิมจะทิ้งรอยเท้านิสัยตัวเองให้เห็นจากอดีต3เดือน6เดือน1ปีหรือ2ปีที่เขาเล่นหุ้นตัวนั้นมาเขาจะมีรูปแบบในการเข้าทำซ้ำๆกับหุ้นตัวนั้นเพราะเขาเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาเล่นรูปแบบนี้แล้วเขาพิฆาตเมาหรือล่อเมาได้เยอะเขาก็จะติดนิสัยเนี้ยดังนั้นรอยเท้าหรือนิสัยของเจ้ามือจะอยู่จากกราฟย้อนอดีตมองซ้ายไปนะครับจากอดีตของกราฟนะครับ3เดือน6เดือน1ปี2ปีเข้าใจยังเราจะเห็น pattern หรือรอบของหุ้นของมันก่อนจะขึ้นนะเขาทำยังไงณปัจจุบันเขาก็จะทำอย่างนั้นเพราะเขาติดมันเคยทำแล้วทำให้ได้กำไรสูงแล้วเมาเชื่อเข้าใจยังอ่านอย่างนี้ให้ได้ด้วยดังนั้นนะครับเห็นกรอบของ sideway อย่างนี้นะครับอ่านให้ลึกนิดหนึ่งนะของ bid offer นะครับว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ถ้า bid offer ถูกขวางไว้อย่างนี้วางกรอบไว้อย่างนี้นะครับอยู่โซนล่างโซนกลางนะส่วนใหญ่จะสะสมเพื่อขึ้นเราก็ต้องอ่านด้วยนะข้อนี้สำคัญมากไอ้5ข้อตรงนี้พี่จะต้องรู้ข้อที่1จำได้ไหมคืออะไร bid บาง offer บางข้อที่2ตรงข้าม bid หนา offer หนา ข้อที่ 3 ล่ะ ขึ้นด้วย bid บาง offer หนา แสดงว่าข้อตรงข้ามก็ต้อง bid หนา offer บาง แล้วข้อที่ 5 รูปแบบที่ 5 ของ bid offer คืออะไร การสร้างกรอบโดยการวาง bid offer เพื่อกำหนดกรอบราคาให้วิ่งอยู่แค่นั้นในวันนั้น พี่เห็นอะไรไหม รู้ยังว่าแท่งเทียนเขียวหรือแดงถูกกำหนดโดยใคร ตอนที่พี่อ่านกราฟเทคนิคกราฟอะไรก็แล้วแต่พี่เห็นยังว่าเนี่ยวันนี้มันจะเขียวแดงแค่ไหนแดงเล็กแดงใหญ่เขียวแค่ไหนอะรู้ยังว่าแท้จริงแล้วนะครับ เจ้ามือเป็นคนกำหนดแท่งเทียนให้เขียวหรือแดงขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้ทุกแท่งในราคาที่เหมาะสมโดยใช้เทคนิคนี้คืออะไร การวางกรอบราคาด้วย bid offer เข้าใจยังดังนั้นอย่าโลกสวยว่าแท่งเทียนมันเป็นไปโดยธรรมชาติ อันนั้นน่ะที่ถูกตลาดลวงกันมาจนเชื่ออย่างนี้ แต่แท้จริงลองเล่นหุ้นให้ลึกคนที่เก่งๆกันมากๆสิสุดท้ายเขาใช้อะไร เขาการตั้ง bid offer เนี่ยให้เล่น 6 ช่องเห็นไหมแสดงว่าราคาหุ้นก็จะขึ้นมา 6 ช่อง แล้วสุดท้ายนะครับเขาอยากให้ปิดแดงใช่ไหมเขาอยากให้มันปิดแดงเขาก็ดันอะไรขึ้นมา ดันพวกนี้กลับมาขวาง offer ขวาง offer ก่อนปิดตลาดแล้วสุดท้ายมันก็จะดันนะว่าวันนี้หุ้นปิดแดงเป็นแท่งแดงเล็กเข้าใจยัง หรือถ้าจะให้ปิดเขียวก็ดันตอนใกล้ปิดตลาดก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา มันก็จะไล่กลับมาอยู่ในราคาพวกนี้แทนก็กลายเป็นว่าอะไร ก็จะเป็นเขียวเล็กเข้าใจยัง แสดงว่าฟังโชคไว้เลยนะ นี่คือสรุปให้ฟังเลย แท่งกราฟไม่ว่าจะเป็นแดงเล็กเขียวเล็ก แดงใหญ่เขียวใหญ่โดจิเกิดจากการวางกรอบกำหนดราคาไว้อยู่แล้วว่าวันนี้ให้เล่นแค่ไหน โชคกำลังจะอธิบายเพิ่มว่าหุ้นที่กำลังก่อนจะทำ volume มันไม่หนักคนไม่ได้สนใจอะไรมาก เขากำหนดให้กรอบอยู่ประมาณนี้ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรมาแหกกรอบ แต่เวลาหุ้นกำลังเล่นกำลัง peak กำลังเข้าทำหรือกำลังลากราคา อันนั้นต่างหากเขาจะขวางไว้หนักกว่านี้ แต่อันเนี้ยเขาปล่อยให้เล่นปล่อยให้รู้สึกว่าแอบเก็บแอบอะไรไว้ คือไม่ให้ราคาร่วง เพราะถ้าราคามันร่วงไปต่ำกว่านี้กราฟมันจะเสียทรงกำลังจะบอกว่าพี่รู้ไหมความจริงอ่ะที่เมาเมืองไทยนะครับผิดพลาดแล้วหลงเรียนกันที่สุดเชื่อไหมครับ เชื่อ indicator ที่เอามาจากกราฟว่าวันนี้กราฟมันจะขึ้นอย่างนั้นกราฟมันจะขึ้นอย่างนี้ แต่แท้จริงแล้วนะครับกราฟมันเป็นไปตามอะไรรู้ไหม bid offer ที่เจ้ามือเขาวางไว้ว่าวันนี้จะให้แดงเล็ก วันนี้จะให้เขียวเล็ก วันนี้จะให้แดงขึ้นไปแล้วกดลงมาทิ้งไส้แดงเอ้ยแดงลงไปแล้วกดลงมาขึ้นมาแล้วทิ้งไส้ยาวๆ ก็ทำได้เพราะดังนั้นกำลังจะบอกว่าเมื่อมีคนกำหนดให้เกิดกรอบราคาให้เล่นแค่นี้ แล้วผลในวันนั้นเกิดเป็นการได้เล่นแค่นี้เท่ากับแท่งเทียนไม่ว่าจะเป็นแดงหรือเขียว แล้วแดงหรือเขียวก็ไปแปะในหน้ากราฟ time frame day ก็กลายเป็นกราฟแท่งเทียนหรือ candlestick เข้าใจยังแต่ละแท่งแต่ละวันเข้าใจไหม แล้วสุดท้ายเราก็ใช้เส้นพวก EM อะไรต่างๆนะครับ ลากกันมาลากกันมาแนวรับแนวต้านเห็นไหมมันจะจบอย่างนู้นมันจบเขากำหนดอยู่แล้ววันนี้มันจะจบแท่งแดงแท่งเขียวขนาดไหน นอกจากว่าเขาถอนออกดันเพิ่มดันลดอันนั้นน่ะแท่งเขียวถึงเปลี่ยนปัจจัยกันแต่ถ้าเขาวางกรอบนี้มาทุกวันแล้วเขากำหนดอะไรมาแล้วการวางกรอบตั้งแต่ซื้อขายในการทำการของเวลาตลาดเปิดให้เล่นอยู่แค่ไหนเมื่อตลาดปิดนะครับมันก็ขึ้นอยู่แค่นั้น แล้วผลของตลาดปิดเท่ากับกราฟ1แท่งในชาร์ต time frame day แล้วก็ไปตีเส้นใน time frame day ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกหรือ stat ที่เกิดผลจากการสรุปแล้วว่าวันนี้ตลาดเขาเล่นอะไรกันในหุ้นตัวนี้ก็ไปเชื่อใน time frame ตรงนั้นแล้วว่ามันเกิดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแนวโน้มต่างๆมันไม่ใช่แนวโน้มเขากำหนดให้มันเชื่อว่านั่นแหละเป็นแนวโน้มที่เชื่อกำลังจะบอกว่า